นี่ค่ะ มีคนคลั่งไคล้นะ นี่ ดูนี่นะ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเรา แกล้งแมวกัน <laughs> ไม่ยอม ไม่ยอม มา ตาหาเรื่องเล่นกับเขา อึ๊บชึบ โทษนะทุกคน อีลุกคลุกคลักนิดหน่อย ตัวนี้ไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก้าวเล่นแรงค่ะ พอก้าวเล่นแรง พี่รวยเจ็บนะคะ พี่รวยเจ็บ พี่รวยก็เลยไม่ชอบนะ <laughs> เอาละสิ เอาละสิ <laughs> หรือพี่รวยทำตา คือแบบระแวงตลอดเวลาเลยพี่รวยอะพี่รวยกลัวนะคะเนี่ย เดินหนีแล้วเห็นปะ ดูดิ ดูดิ อันนะ อันนะ อี ตาแกล้งเอาผูกกับแขนนะคะ แล้วก็เดินไปเดินมาในบ้านนะคะ ทำงานนี่แหละ ก้าวเขาก็จะแบบวิ่งตามตลอดเลย ผูกข้อมือค่ะ ผูกข้อมือไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาเดิน เขาก็เดินตาม <laughs> ตะครุบนะคะ เหมือนงูเขียวเลยทุกคน <laughs> แมวเด็กค่ะทุกคน โอ้ย โอ้ย เล่นได้ทั้งวัน ไม่ยอมหลับยอมนอน ตาต้องเอาไปซ่อน ไม่งั้นไม่ยอมนอนจริง ตาก็จะนอนเนาะ แล้วเขาก็เล่นไงคะ แล้วเสียงกระพวนเขาก็จะแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แล้วเขาก็เสียงดัง ตาไม่ได้ขยับอะไรมันเลยนะคะ ตาแค่ผูกมันไว้ตรงเนี้ยเนี่ย เขาก็เล่นตลอดเลย <laughs> ดูตัวนี้ <laughs> มือเนี่ยมือ มือ นี่คนนี้ค่ะ เมื่อวานอื้อเลอะเทอะนะ นะ <laughs> เอามั่งเหมือนกัน คือขอให้เล่นคนละทางกับก้าวเนาะ เพราะว่าก้าวเล่นแรงค่ะ รวยเขาก็เลยจะไม่ชอบ ก้าวเขาก็แมวเด็กอ่ะ เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะ อันนี้ <laughs> อ่ะ อ่ะ เอา คนนี้มั่ง เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวนู้น ตัวนู้นลากไปแล้วค่ะ นู่น นั่น นี่ ตัวนี้ก็ดึงค่ะ อ่ะ อืม เห็นไหม เห็นอะไรมั่ง มาไหม ตะครุบไหม เอามาแล้ว <laughs> ตัวนี้ไม่เอาค่ะ ตัวนี้ไม่เอา อืม อืม มองแต่น้องไม่มองเชือกเลย ไว้ ไว้ ผูกคอไว้เลยดีกว่ามั้ง ผูกคอไว้เลย อุ๊ย อะไรอ่ะ งง โอ๊ย ไปละ ดึงละ ดึงละ คนที่ดูดำหน้า น้องเล่นด้วย น้องเล่นด้วย <laughs> ไม่เอา พี่รวยไม่เอา ไปแกล้งพี่รวยแป๊บเดียวนี่หนีมาทางนี้แล้ว ขนาดกินข้าวไปแล้วนะทุกคน ไม่ใช่กินข้าว กินไก่กระตับเนาะ กินไปเยอะนะ แล้วก็ยังมากินอาหารเม็ดอีก ไม่เป็นไรอะตาเทไว้ให้ตลอด ไม่ให้เขาหิว ไม่ให้เขาอดนะ เพราะว่าบางทีเขาก็ไม่กิน แล้วตอนเนี้ย อาหารแมวมันหมด ไอ้ขนมแมวค่ะ ไอ้ขนมอันเนี้ยเนี่ย มันหมดมันเหลือน้อยนะคะ ตาก็ไม่กล้าให้เยอะ เพราะว่ามันต้องสั่งมาจากจีนนะคะ อีกสองอาทิตย์ สามอาทิตย์นั่นแหละ กว่าจะมา ตาก็เลยกลัวว่าจะไม่พอ ตาก็เลยให้น้อยนะคะ ปกติตาก็ไม่อั้นอยู่แล้วแหละ มันมีของที่คนไทยทำแต่มันหมดไงคะ อันนั้นมันจะราคาถูกนะ อันเนี้ยเนี่ย สองร้อยกรัมนะ เนี่ยกระปุกเหลืองเนี่ยนะคะ สองร้อยกรัมนะ สี่สิบเก้าบาทนะคะ สั่งมาจากจีนเนาะ แต่ว่าของไทยทำเนี่ยจะเป็น หกสิบเก้าบาท ห้าร้อยกรัมนะคะ ซึ่งมันถูกกว่ามากๆแล้วมันส่งในไทยเนาะ ก็ไม่ต้องรอนาน ทีนี้มันหมดค่ะทุกคน ตาก็ชะล่าใจเนาะ ก็เดี๋ยวใกล้ๆแล้วค่อยไปดูที่ไหนได้มันหมด ตาก็เลยต้องส่งสั่งมาจากจีนนะคะ แต่ทีนี้สองอาทิตย์นะกว่าจะมา เธอสนุกขนาดนั้นเลยเหรอก้าว ผูกหางไว้ดีไหมหืม เอาปะไหนผูกหางไว้ไหม เอาปะ แกล้งผูกหางก้าวเลยเนาะ ผูกคอก็ได้อะ เออ ไปไหนก็จะได้ไปด้วยกันไง เอาไหม เขาอยู่ในห้องไม่ได้เป็นไรนะคะทุกคน ตาไม่ได้ผูกแน่นนะ อ่ะ หลวมๆไปแล้ว หนีละ ไปแล้ว งง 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 อ่ะ งง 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 อ่ะ งง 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 อะไรอ่ะ ไป ไป เธอไป เชือกก็ไปด้วยนะเธอ ง <laughs> ง อะไรอ่ะ ฮะ ใครทำอะไรฉัน เดี๋ยวตาไปล็อกประตูก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปติดตรงประตู ประตูแมว อือ <laughs> ทีนี้แหละ เธอไปไหน เชือกก็จะไปกับเธอด้วยนะจ๊ะ คราวนี้ละสนุกละ เอาเล่นไปสิ เล่นไป เอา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 ทำไงล่ะ ทำไงล่ะ โอ้ย ตกใจ ตกใจ ตกใจทำไงดี ก็คิดดูนะ ตาซื้อขนมเยอะแค่ไหน ตามี กระปุกแบบเนี้ย มาใส่อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ แต่ตาให้กินตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่ยังไม่ได้เลี้ยงก้าวอะนะ มันก็เลยเยอะเนาะ ไปแล้วค่ะทุกคน เนี่ยแปดนาทีกว่าแล้ว ขอบคุณนะคะที่ติดตามเนาะ <laughs> ยังสนุกอยู่ <laughs> ปล่อย ปล่อยเขาเล่น อ่ะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวตาต้องคอยดูเขานะคะ เพราะว่ากลัวเชือกมันพันคอ แต่ตาไม่ได้ผูกแน่นนะ ดู เชือกมันไปพันเสา <laughs> ไม่มียอม ไปแล้วค่ะทุกคน